เอาอ้ายเดี๋ยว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 เจ้าคือมาลักกินของเพิ่นจังซี่ มันบ่ได้ของเพิ่น เจ้าหน้าตาคุ้นๆได้นี่เจ้าคือ
ผมเห็นว่างอยู่ครับ
บ่ได้อ้ายของโรงแรมเพิ่น
เอาไปคิดอ่ะ
เออเดี๋ยวเจ้าสิไปไส เจ้ากอบเหมือนเลยนี่กอบคือเลย คือ เจ้าเป็นนายบัวขาวนี่ นายบัวขาวแล้วสิเว้าลิ้นพันๆกันเด้
ยังครับ
บ่แม่นดอกเดี๋ยวเบิ่ง โอ้เหลวเหลวเหลวบ่แม่นนักมวยดอกนี่ บ่แม่นนักมวย โอ้กอบคือเนาะเจ้าเนาะ
เจ้าถือไปใส่
อ๋อเจ้าให้กินให้กิน โอ้กอบคือเนาะโอ้ ถ้ามากินของเพิ่นเสย
ผมว่างอยู่สิครับเจ้าของ
โอ้ว่างอยู่นี่กับของเพิ่นสั่งมาดิ
โอ้ยก็ของไปก็กินก็หิวเนาะ มันหิวอ่ะกินก่อนแล้ว
เข้าใจอยู่ว่าหิวเนาะ แต่ว่าบ่น่าจะแม่นนะบ่น่าจะแม่น เนื้อตัวรสเนื้อตัวเหลวแม่ คันไอ้บัวขาวเราต้องเว้าลิ้นพันๆกันเนี่ยจักหน่อย
แล้วเป็น กอบบ่
แม่นอาจจะกอบ
บ่แม่นตัวแท้ติเนี่ย
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น
ให้เราลองจักหมัดแหน่ซะเนาะ ให้เราทำท่าตีจักหมัดแหน่
ตั้งการ์ดเป็นบ่นี่
เตะค่อยๆก็ได้
ผมนั่งห้องครับ
นักร้อง
โอ้เราเป็นนักร้อง
นักร้อง
ว้านักร้องตัวนี้แม่ ไปแล้วพี่น้องนักร้อง